ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในตัวของ Safety Index Future เองยังไม่น่าจะ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะคะ ก็มองว่า ปัจจัยหลักเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองที่อาจจะทำให้นักลงทุนเลือก ขายลดความเสี่ยงออกมาก่อนนะคะ โดยในส่วนของการชุมนุมใหญ่ในวันจันทร์ที่จะมีการปิดกรุงเทพเองเนี่ยก็ ดูแล้วคงจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะ จบอย่างไรหรือว่ายืดเยื้อไปยาวนานแค่ไหน ส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใส โดยเฉพาะในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ลดลงเกินคาดเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ ตลาดก็ดูจะคาดการณ์ กันมากขึ้นว่าตัวเลขการจ้างงานในนอกภาคเกษตรในคืนนี้เนี่ยจะ เห็นตัวเลขเนี่ยออกมาปรับตัวค่อนข้างดีโดยมีการคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ตำแหน่ง ก็ดูแล้วเนี่ยถ้าในส่วนของตัวเลขเนี่ยออกมามากกว่าที่คาดการณ์ก็จะทำให้ ตลาดเนี่ยคาดการณ์กันมากขึ้นเกี่ยวกับการลดขนาด คิว อี ของเฟดก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่ กดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็สืบเนื่องมายังตลาด หุ้นเอเชียแล้วก็ตลาดบ้านเราด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติในฝั่งของตลาดหุ้นเนี่ยยังมีเข้ามา แต่เมื่อวานเนี้ยก็เห็นแรงขายออกมาบ้างแต่ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยยังซื้อเข้ามาเล็กน้อยประมาณ หกสิบสี่ สัญญา ขณะที่ในส่วนของ volume การซื้อขายเมื่อวานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกว่า สามพัน สัญญาในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ แต่ว่า โอ ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าร้อย กว่าสัญญา ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ วันนี้จึงน่าจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูง ขณะที่ Basis เองเนี่ยก็เริ่มขยับแคบลงมา ใกล้ๆระดับลบหกจุด ทำให้รูมในการปรับขึ้นไปเนี่ยก็ดูมี แนวโน้มที่จำกัดมากขึ้น ขณะที่ในส่วนของเบสิสทางทฤษฎีเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณลบ สามจุดสี่ จุด มองว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงไปทดสอบระดับ แปดร้อยสามสิบห้า จุดก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ในวันนี้ ไม่น่าจะยืนเหนือระดับ แปดร้อยห้าสิบ จุดได้ง่ายนัก แนะนำให้เข้าไป trading short โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ แปดร้อยหกสิบ จุด สำหรับในส่วนของ Gold Future เองเนี่ยก็มองแล้วยังน่าจะ ทรงๆในวันนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ออกมาค่อนข้างสดใส แนะนำให้ถือสถานะ short จี เอฟ จี สิบสี่ ต่อโดยตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วน Brent Crude Oil Future เอง แนะนำให้ถือสถานะ short บี อาร์ เอฟ สิบสี่ ต่อเพื่อไปรอทำกำไรบริเวณ สามพันห้าร้อยสามสิบ บาท ตัดขาดทุนเหนือระดับ สามพันหกร้อย บาท ส่วน ยู เอส ดี Future ถ้ายังไม่หลุดระดับ สามสิบสาม บาท แนะนำให้ถือสถานะ long ยู เอส ดี เอฟ สิบสี่ ต่อไปได้เพื่อรอกำไรเมื่อดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ